มาดูแบบฝึกหัดที่ 8.2 กันนะครับ ให้ทำการเขียนเครื่องหมายถูกลงไปเพื่อทำการระบุประเภทนะครับ รูปให้มาเป็นประเภทไหนนั่นเองครับ ข้อที่ 1 เป็นรูปอะไรครับ 2 มิติหรือ 3 มิติครับ เราไม่ได้เห็นความสูงความหนาอะไรของมัน ฉะนั้นรูปนี้เป็น 2 มิตินะครับ ข้อที่ 2 ครับ รูปนี้เป็นรูปอะไรครับ เราเห็นอะไรบ้างครับ เราเห็นเงาเห็นไหม เห็นพื้นที่หน้าตัดครับ พื้นที่หน้าตัดตรงนี้ครับ แล้วก็เห็นความสูง ฉะนั้นรูปทรงเป็นรูปทรง 3 มิติครับ นะครับ มาดูข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 เห็นไหมครับ เห็นพื้นที่หน้าตัดและก็ความหนาความสูงของมันนะครับ เห็นเงาครับ อันนี้เป็น 3 มิติครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 เป็นรูปทรงวงกลมเลยครับ อย่างนั้นไม่มีความหนาให้เห็นนะครับ เป็นรูปทรง 2 มิติครับ ข้อที่ 5 ครับ มีกว้างกับยาวเป็น 2 มิติครับ ข้อที่ 6 ครับ มีพื้นที่หน้าตัดให้เห็น เห็นไหม พื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วก็มีส่วนสูงอะไรต่างๆนะครับ มีความเป็น 3 มิติก็จะเป็นรูปทรง 3 มิติครับ ข้อที่ 7 ครับ ชัดเจนเลยครับ 2 มิติครับ แบนๆนะครับ ข้อที่ 8 ก็จะเป็น 3 มิตินะครับ มีพื้นที่หน้าตัดให้เห็นนะครับ มีความสูงครับ มีความหนาครับ ก็เป็น 3 มิติครับ ข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 เป็นรูปทรงอะไรครับ ขอดูหน่อย เห็นไหมครับ มีเงาด้วยครับ สังเกตมีเงา มีลักษณะของเป็นรูปทรงกลม เห็นไหมครับ เห็นเงาไหม เห็นเงาที่ไม่เท่ากัน ฉะนั้นรูปทรงนี้เป็นรูปทรง 3 มิติครับ และข้อที่ 10 ครับ แบนๆเลยครับ อย่างนี้เป็น 2 มิติครับ ข้อที่ 10 นี้เราเห็นเป็นแบนๆนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้างกับยาวนะครับ ก็ได้รูปทรงเป็นรูปทรง 2 มิติครับของคำตอบข้อที่ 10 ของเรานะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ